ชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครขวางทางปืนกันต่อนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะตังพลานังพลังเศรษฐัง
เวลาอยู่ต้องเอาไฟ ทั้งเลยหมด
กำลังแห่งปัญญาเป็นกำลังอันประเสริฐ
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับทีมยูซาไทยแลนด์ถอนทีมแล้วนะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการค้นหาร่างผู้เสียชีวิตได้รวมยี่สิบห้าคน
ไฟข้างนู้นก็แม่ขึ้นบ้านเลยลูกเนี่ยติดเลย
ที่ติดอยู่ใต้ซากตึกที่พังถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศตุรกีครับ
ซึ่งขณะนี้ค่ะทีมยูซาไทยแลนด์
เนี่ยติดบ้านเลยแม่เปิดไฟไหนอย่างเดียวเนี่ยติดตรงนี้ถึงแม่ติดหมด
สี่สิบสองคน และสุนัขเคนายอีกสองตัวนะคะเตรียมออกเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
นอนดับไฟกันแล้ว หาไฟร้อยเดียวเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ
อืม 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 อืม